สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาสอนการสร้างสื่อโฆษณานะครับ เราตอนแรกเราก็สร้างภาพนะครับโดยใช้การใช้แค่ ChatGPT นะครับ นะผม ก็จะมี Gemini นะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับก็จะเป็น Canva AI นะครับ ตัวนี้นะครับที่เราจะเอาไว้สร้าง เป็นภาพนะครับผมเริ่มแรกเราต้องสร้างภาพก่อนนะครับ เราใช้ตัวไหนก่อนก็ได้นะครับ ถ้าเป็น ก่อนอื่นเรานะครับมาดูในการสร้างภาพใน ChatGPT นะครับ อันนี้ก็จะได้ภาพที่ช้านิดนึงนะครับ แต่จะละเอียดนะครับ ของ ChatGPT เราก็พิมพ์ไปนะครับ พิมพ์พร้อมนะครับ พร้อมคำสั่งไปก่อน ทีนี้เราตัวอย่างนะครับ จะเป็นสร้างน้ำยาปลูกผมนะครับ เราก็พิมพ์ไปว่าช่วยสร้างภาพนะครับ ช่วยสร้างภาพ น้ำยาปลูกผมนะครับ เราใส่ชื่อแบรนด์หรือชื่อยี่ห้อไปด้วยนะครับผม นี่ผมจะยกตัวอย่างเป็น ชื่อแบรนด์ว่า เต้าหมีเด้งนะครับผม นี่ยกตัวอย่างนะครับ นี่เราก็ใช้โทรศัพท์ iPad หรือแท็บเล็ตหรือ คอมพิวเตอร์ทำได้เลยนะครับผม นี่เป็นการ ใช้ AI ครับประมาณ อันนี้ใช้ GPT นะครับ ก็จะรอนานหน่อยนะครับ เพราะว่าเขาจะทำละเอียดนะครับ ภาพนะครับผม เดี๋ยวเรา จะลองทำให้ดูทั้ง 3 เว็บเลยนะครับ ตอนนี้กำลังรอ ChatGPT อยู่นะครับ งั้นเดี๋ยวเรา ก๊อปคำสั่งนะครับ เป็นพร้อมคำสั่งไปนะครับ เดี๋ยวเราจะไปใส่ใน Gemini นะครับ Gemini มาดูกันว่านะครับ ใช้พร้อมเดิมนะครับ ว่ารูปจะออกมาเป็นยังไงนะครับ อันนี้เราก็ มาทำใน Canva AI นะครับ ใช้คำสั่งเดิมเลยนะครับ ขนาดเราก็จะปรับได้นะครับ เป็น 16:9 นี่ก็จะเป็นขนาดแนวนอนนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็น 9:6 ก็จะเป็นแนวตั้งนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็น 1:1 ก็จะเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับผม 1:1 อันนี้รูปนั้นเราใช้ 1:1 เหมือนกันเนาะ แล้วก็ปรับใหม่เป็น 1:1 เท่ากันนะครับ จะได้รูปที่เหมือนกัน คลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนะครับผม เพื่อนๆลองดูนะครับผม นี่ครับ อันนี้เป็นของ Gemini นะครับ รูปออกมาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ น้ำยาปลูกผม แต่ถ้าเป็นของ ChatGPT นะครับ เขาก็จะละเอียดนิดนึงนะครับ รอนานหน่อยนะครับ แล้วแต่เลยนะครับ ถ้าใครอยากจะทำในเว็บไหนก็ทำสะดวกเลยนะครับ ผมจะให้ไปสามเว็บนะครับ ที่ใช้ได้ดีนะครับผม สิ่งสำคัญนะครับ การที่เราโหลดนะ อันนี้สำคัญมากเลยนะ เพราะว่าเราจะหาไม่เจอว่าเราไปเก็บไว้ที่ไหนครับ อันนี้เป็นปัญหาอย่างมากเลยครับผม เซฟแล้วก็โหลดไว้นะครับในนี้ นี่ที่จะอยู่ในแฟ้มนะครับ ลองดูนะครับ บางคนโหลดแล้วหาไม่เจอ อันนี้ก็เป็นของ Canva AI นะครับผม จะได้รูปมาประมาณนี้นะครับ AI สร้างนะครับ ตัวหนังสืออาจจะไม่ตรงตามที่ต้องอ่านนี่เป็นของ ChatGPT นะครับ จะละเอียดนะครับ มีรูปหมีให้เรียบร้อยนะครับนี่ เขาจะละเอียดหน่อยแล้วก็สวยงามนะครับ นี่ครับสิ่งสำคัญเวลาเก็บนะครับ จะหาไม่เจอครับ อันนี้เราจะได้รูปภาพนะครับ ทั้ง 3 เว็บแล้วนะครับ ได้ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นของ Canva AI นะครับผม โอเค ทีนี้ได้รูปภาพผลิตภัณฑ์แล้วนะครับ เราก็ จะนำมาสร้างเป็นวิดีโอนะครับ วิดีโอ ให้เราเข้าไปที่นะครับ Google เหมือนเดิมนะครับ สร้างวิดีโอนะครับก็ผมจะแนะนำอยู่ 3 เว็บนะครับ จะมีนี่ครับ อันนี้เป็น Picword AI นะครับ แล้วก็ล็อกอินให้เรียบร้อยนะครับ เขาก็จะมีแผนฟรีให้ประมาณ 3 ครั้งนะครับผม แต่ จะได้วิดีโอที่ ละเอียดนะครับ อันนี้ Picword AI อันนี้ก็จะเป็นวิดีโอ AI นะครับ อันนี้อีกตัวหนึ่งนะครับ เป็นตัวสร้างวิดีโอนะครับ แล้วอีกตัวหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นห้อยหลง AI นะครับ อันนี้ก็ดีครับผม แต่จะรอนานนิดนึงนะครับ อันนี้ แล้วแต่นะครับว่า จะใช้ตัวไหนนะครับผม แนะนำ3ตัวนี้นะครับ ที่เคยใช้แล้วแบบโอเคนะครับผม ลองดูนะครับ เดี๋ยวผมมาลอง ทำใน Picword AI นะครับก่อน จะใช้ภาพนี้นะครับ ภาพของ ChatGPT นะครับ ที่เป็นภาพรูปหมี นี่ครับ จะเป็นปัญหาอย่างหนึ่งนะครับ เราจะหาไม่เจอครับ ไม่รู้ว่าไปเซฟไปตรงไหนนะครับผม คลิปอาจจะยาวหน่อยนะครับ คลิปนี้นะครับผม ขอบคุณเพื่อนๆที่ยัง มารับชมอยู่นะครับผม เป็นความรู้นะครับ เดี๋ยวเราย้ายแล้วกันนะครับ ย้ายอันนี้ มองให้เห็นถึงปัญหาเลยนะครับ เวลา ลองไปทำดูนะครับ มันจะเกิดปัญหานี้นะครับ หาไฟล์ไม่เจอนะครับ ว่าเราเก็บไว้ตรงไหนนะครับ สำคัญเราย้ายนะครับ ย้ายไปจุดที่เราหาเจอนะครับ นี่ครับมาแล้วครับ เราก็เพิ่มรูปภาพลงมานะครับ แล้วเราก็พิมพ์พร้อมลงไปนะครับ เราต้องการให้เป็นแบบไหนนะครับ เราก็พิมพ์ลงไปเลยนะครับ ภาษาไทยได้ครับผม อันนี้จะเป็น ChatGPT นะครับ มีกับ PicWord AI นะครับผม เราพิมพ์ไปเลยครับ พิมพ์แบบไม่ต้องยาวมากนะครับ นี่เราต้องการที่จะมีนายแบบนะครับ ก็พิมพ์ไปว่าให้มีนายแบบนะครับ หัวโล้นนะครับ เพราะว่าเราจะขายน้ำยาผูกผมใช่ไหมนายแบบก็ต้องหัวโล้นนะครับ แล้วนำน้ำยา ผูกผมเทที่หัว ให้มีผม ยาวขึ้น แล้วกดเลยนะครับ สีชมพูนะครับ สร้าง มาดูกันนะครับว่าจะออกมาเป็นแบบไหนนะครับ นี่กดดูนะครับ ปึ๊บ นี่ก็จะเป็นบานนี้นะครับ อันนี้นายแบบไม่มานะครับ เปิดขวดมาผมออกมานะครับ อันนี้ให้มองถึงปัญหานะครับ ในภาพเราไม่มีนายแบบนะครับ พอเปิดขวดมาผมเด้งออกมาโอเคนะเรากลับไปที่ภาพนะครับที่เดิมนะครับ ใน ChatGPT นะครับ เราจะไปสร้างนายแบบให้อยู่ในภาพด้วยนะครับผม เพื่อเวลาเราสร้างวิดีโอขึ้นมานะครับ มันก็จะดู smooth ขึ้นนะครับผม เราก็พิมพ์ prompt ไปนะครับ ต้องการอะไรนะครับ ถ้าเกิดเป็น ChatGPT นะครับ มันก็สามารถเพิ่มได้เลยนะครับ เพราะว่าเขาจะบันทึกข้อมูลไว้นะครับ เราก็เพิ่มนายแบบ ให้ถือผลิตภัณฑ์นะครับ ให้ถือสื่อโฆษณานะครับของเราเลยนะครับ กดสร้างไปเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นของ Gemini นะครับ Gemini นะ ก็น่าจะเหมือนกับ ChatGPT นะครับ เขาจะบันทึกข้อมูลของเราไว้นะครับ เราก็สามารถเพิ่มไปได้เหมือนกันนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นของ Canva AI นะครับ เขาจะ ไม่มีการแบบเก็บข้อมูล ก่อนหน้าไว้นะครับ เราก็ต้อง พิมพ์ ใหม่นะครับแต่ตอนนี้ลบไปแล้วนะครับ <laughs> ข้อมูลเดิม ถูกลบไปแล้ว โอเคนะครับ เราต้องพิมพ์ใหม่ตั้งแต่แรกนะครับ แล้วก็พิมพ์ให้แบบ ต่อกันเลยนะครับผม อันนี้ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนขนาดนะครับให้เหมือนเดิมนะครับ1 ต่อ 1นะครับ จะเป็นสี่เหลี่ยม จัตุรัสนะครับ นะครับ เราต้องพิมพ์ตั้งแต่แรกนะครับ ให้ยาวไปเลยนะครับ เพราะว่าเขาไม่ได้เก็บข้อมูล ไว้นะครับ ตัว Canva AI นะครับ ถ้าเกิดเป็นโปรนะครับ ก็จะได้เครดิตนะครับ เยอะนะครับ เดือนหนึ่งครับ ของ Canva AI นะครับ ได้เครดิตเยอะอยู่นะครับ นี่ครับก็จะได้ประมาณนี้นะครับ แต่เผอิญเราไม่ได้พิมพ์ว่าหัวโล้นไปนะครับเดี๋ยวเรา แก้ไขใหม่นะครับ เพราะว่าตอนนี้มีผมแล้ว เวลาพิมพ์นะครับ ต้องพิมพ์ให้ละเอียดนะครับ พิมพ์ให้ละเอียด เวลาสร้างภาพนะครับ พิมพ์ให้ละเอียด นี่ครับก็จะประมาณนี้นะครับ เรารูปนี้แล้วกันนะครับ ก็กดบันทึกไปเลยนะครับ นี่ อันนี้เป็นของ Gemini นะครับอ๋อ ภาพจะละเอียดคมนะครับ ก็เซฟไปนะครับ ChatGPT ก็ยัง โหลดอยู่นะครับผม เขาจะละเอียดหน่อยนะครับ นานหน่อยนิดนึง <laughs> เราก็จะเก็บข้อมูลของเราไว้นะครับ ตลอดนะครับทั้ง ChatGPT นะครับ เป็นข้อมูลย้อนหลัง เดี๋ยวเราลองมาทำนะครับ เพื่อไม่ให้คลิปมันยาวจนเกินไปนะครับ เราลองเอาภาพจาก Canva AI แล้วกันนะครับ อันนี้นะครับ มาสร้างเป็นวิดีโอนะครับ เราก็ใช้ prompt เดิมเลยนะครับใน prompt เดิมเลย ให้ ในแบบหัวโล้นนะครับ เทน้ำยาปลูกผมบนหัวเรานะครับ แล้วก็มีผมยาวออกมานะครับ มาดูว่าจะเป็นยังไงนะครับผม ไวนะครับของ Picword AI นะครับ เขาจะ generate ไวมากนะครับ นี่ เทแล้วนะครับปึ๊บเป็นไงครับ ผมยาวเลยนะ ปึ๊บ นี่นะครับ ผมยาวเลยนะครับเห็นไหม แล้วก็เซฟไปนะครับ เป็นน้ำยาปลูกผมที่ผมยาวทันทีเลยนะครับ ไม่ต้องรอนานนะครับ ถ้าใครจะทำแบบ ยาวนะครับ เราก็ค่อยค่อยๆทำก็ได้นะครับ แต่อันนี้เรา เป็นหลักสูตรเร่งรัดนะครับ ลองดูหน่อยนะครับ แล้วก็ นี่นะครับ เอาวิดีโอที่เราได้นะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะ นำวิดีโอของเรานะครับ ไปใส่ใน CapCut นะครับ เพื่อจะ ไปสร้างเสียงนะครับ แล้วก็เอฟเฟกต์ต่างๆนะครับ เราก็แชร์ลงไปเลยนะครับ แชร์ลงไป CapCut เราเลยนะครับ เราต้องโหลด CapCut ไปในเครื่องเราก่อนนะครับ นำเข้า นี่นะครับก็จะมาแล้ว ต่อไปนะครับเราก็จะนำเสียงนะครับใส่นะครับ เราจะสร้างเสียงเองก็ได้นะครับ หรือ จะทำ พากย์เสียงเองก็ได้นะครับ ใน CapCut หรือจะ เป็น AI พากย์เสียงก็ได้ครับ ถ้าใช้ AI พากย์เสียงเราเข้าไปใน Google เหมือนเดิมนะครับผม ผมจะแนะนำอยู่2ตัวนะครับ ตัวพากย์เสียงนะครับ อันนี้ก็จะมีแผนฟรีให้อยู่นะครับ ตัวที่2นะครับพอเข้ามาแล้วครับ พิมพ์ไปว่าเปลี่ยนข้อความเป็นเสียงพูดนะครับ อันนี้ครับตัวนี้ ก็จะมีเสียงทั้งผู้ชายและผู้หญิงนะครับ
แปลงภาษาไทยเป็นเสียงพูดด้วยเสียงปัญญาประดิษฐ์ที่ทันสมัย
ให้นะครับ
ใช้ในการทำงานตัดต่อวิดีโอธุรกิจโฆษณาโซเชียลเน็ตเวิร์ก
แปลงภาษาไทยเป็นเสียงพูดด้วยเสียงปัญญาประดิษฐ์ที่ทันสมัย
แปลงภาษาไทยเป็นเสียงพูดด้วยเสียงปัญญา
เดี๋ยวเรากดฟังดูนะครับ
แปลงภาษาไทยเป็นเสียง
แปลงภาษาไทยเป็นเสียง
แปลงภาษาไทยเป็นเสียงพูดด้วยเสียงปัญญาประดิษฐ์ที่ทันสมัยใช้ในการทำ
พอเราได้เสียงแล้วเราก็ลบข้อความของเขาที่เป็นเก่าๆออกนะครับ เราต้องการให้เขาพูดยังไงนะครับ เราก็พิมพ์ไปเลยนะครับ
น้ำยาปลูกผมเต้าหมีเด้งใช้แล้วผมในทันทีไม่ต้องรอนาน
อันนี้นะครับเราก็ดาวน์โหลดนะครับ ดาวน์โหลดได้เลยนะครับ ก็จะเป็นปัญหาอีกอย่างหนึ่งนะครับ เนี่ยพอโหลดไปแล้วนะครับ เราก็ลองเปิดฟังดูก่อน
น้ำยาปลูกผมเต้าหมีเด้งใช้แล้วผมยาวในทันทีไม่ต้องรอนาน
โหลดไปแล้วแล้วเราจะไปหาเสียงของเราไม่เจอนะครับ อันนี้ลอง หรือบางคนนะครับ อาจจะแก้ปัญหา เป็นแคปหน้าจอเสียงนะครับ แล้วก็ไปใส่อีกทีนะครับ เนี่ยเราจะสร้างให้ดูนะครับ แล้วก็จะมองเห็นปัญหาสดๆเลยนะครับ ลองแชร์ดูสิหาไม่เจอนะครับเจอไหมครับ เดินดูสิในแฟ้ม ไม่เจอ ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวดูอีกตัวหนึ่งนะครับ มันจะมี2ตัวนะครับ แนะนำอีกตัวหนึ่ง แต่ถ้าเกิดทำในคอมพิวเตอร์นะครับ จะง่ายกว่านี้นะครับ ถ้าใครมีโน้ตบุ๊กหรือว่าคอมพิวเตอร์นะครับ ลองทำดูเลย จะง่ายกว่านี้นะครับ อันนี้เดี๋ยวผมลองแนะนำอีกตัวหนึ่งนะครับ เป็นตัวนี้ครับ สีเหลืองนี่นะครับ อันนี้กดเข้าไปเลยนะครับ ก็จะมีทั้งเสียงผู้ชายและเสียงผู้หญิงนะครับ เสียงภาษาไทยนะครับ
TTS Maker เป็นเครื่องมือแปลงข้อความเป็นคำพูดฟรีที่ให้บริการสังเคราะห์เสียง
ก็ทำเหมือนเดิมนะครับ เลือกเสียงก่อนนะครับ เลือกเสียงเสร็จแล้วเราก็ไปพิมพ์คำสั่งด้านบนนะครับ คำสั่งด้านบน น้ำยาปลูก ผมเต้าหมีเด้ง ใช้แล้วผม ยาว ในทันที ไม่ต้องรอนาน เรากด อันนี้เขาจะให้พิมพ์รหัสของเขาด้วยนะครับ เราก็พิมพ์ไป ถ้าเป็นของฟรีก็จะมีนะครับ ของฟรีก็จะมี ให้กดนะครับ ตามเงื่อนไขของเขานะครับ
น้ำยาปลูกผมเต้าหมีเด้งใช้แล้วผมยาวในทันทีไม่ต้องรอนาน
กดไป เราก็เปิดเสียงฟังนะครับ พอได้เสียงที่เราต้องการแล้วนะครับ เราก็เซฟนะครับ ดูซิว่าจะหาเจออีกไหมครับวันนี้ <laughs> ถ้า เพื่อนๆลองทำแล้วไม่เจอนะครับ ลอง Copy อันนี้เจอครับผม ลองเปิดเสียงแล้วก็ Copy เสียงก็ได้ครับ แล้วก็ ไปตัดเสียงออก บันทึกหน้าจอ
น้ำยา
อันนี้จะได้แล้วนะครับ
น้ำยา น้ำยา
จะได้ประมาณนี้นะครับ
น้ำยาปลูกผมต้าหมีเด้งใช้แล้วผมยาวในทันทีไม่ต้องรอนาน
ทีนี้เราก็จะเพิ่มเพลงนะครับ
น้ำยาปลูกผมต้าหมีเด้งใช้แล้วผมยาวในทันทีไม่ต้องรอนาน
ให้ดูน่ารักน่ารักหน่อยนะครับ เพื่อให้ สื่อโฆษณาของเรานะครับ มี
น้ำยาปลูกผมต้าหมีเด้งใช้แล้วผมยาวในทันทีไม่ต้องรอนาน
น่ารับชมนะครับน่า เพิ่มเสียงเพลงนะครับ เราก็เข้าไปที่ เพิ่มเสียงนะครับ เสียงนะครับเนี่ยเราก็เลือกเสียงได้เลยนะครับ เป็นเพลงประกอบ วิดีโอของเรานะครับ แต่ก็ลดเสียงเพลงลงนะครับ ลดไปประมาณ
น้ำยาปลูกผมต้าหมีเด้งใช้แล้วผมยาวในทันทีไม่ต้องรอนาน
ลองฟังดูก่อนนะครับ ลดไปประมาณ น้อยนะครับไม่ต้องเยอะนะครับลองเปิดฟังดูประมาณ 9ก็ได้ครับ
น้ำยาปลูกผมต้าหมีเด้ง น้ำยาปลูกผมต้าหมีเด้งใช้แล้วผมยาว
หรือ5ก็ได้ประมาณนั้นนะครับหรือ 4นะครับ ลองเปิดฟังดูนะครับบางทีเพลงมันจะดัง
น้ำยาปลูกผมต้าหมีเด้งใช้แล้วผมยาวในทันทีไม่ต้องรอนาน
พยายามอย่าให้เพลงดังกับเสียงพากย์นะครับ โอเคนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ตัดเสียงที่
น้ำยาปลูกผมต้าหมีเด้งใช้แล้วผมยาวในทันทีไม่ต้องรอนาน
เกินออกไปนะครับ
น้ำยาปลูกผมต้าหมีเด้งใช้แล้วผมยาวในทันทีไม่ต้องรอนาน
ได้ประมาณนี้ ครับแล้วก็กด เซฟแล้วนะครับ เสร็จสิ้นนะครับ
น้ำยาปลูกผมต้าหมีเด้งใช้แล้วผมยาวในทันทีไม่ต้องรอนาน